ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ
สวัสดีครับก็วันนี้ก็มาพบกับช่องบินได้ไงอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะมาเปลี่ยนแคมนะครับ เปลี่ยนแคมให้ 110i ของผมนะครับ แคมเต้าหู้8ริ้ว ก็มาดูกันครับจะดีหรือจะพังนะครับ ก็มีเสียงรบกวนนิดหน่อยนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ก็จะเปลี่ยนแคมนะครับ เปลี่ยนแคมเป็นเต้าหู้8ริ้ว ตอนนี้ก็มีแคมอะไรก็ไม่รู้นะครับ ไม่รู้จักสำนักเขานะครับ ก็จะมาลองเปลี่ยนแคมเต้าหู้8ริ้วดูนะครับ ว่ารถจะดีขึ้นไหม แคมเขาก็ดีแน่นอนนะครับ แต่ผมจะทำพังหรือว่าจะทำอะไรก็มาดูกันครับ มาก็ถอดกันเลยนะครับ เริ่มแรกก็ถอดกันเลย ผมก็ทำไม่เป็นนะครับ เพิ่งจะทำครั้งแรกเหมือนกัน ก็มาดูครับ ก็จะพังหรือจะวิ่งก็ไม่รู้นะครับ ก็มาลองดูครับ ไม่ลองไม่รู้ แต่ตอนนี้ควันไหลแล้วนะครับ ทำไมก็ไม่รู้ วาล์วหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ ควันไหลครับ ก็มีเสียงรบกวนนะครับ ตอนนี้เป็นช่วงปีใหม่นะครับ ก็ เขาก็เปิดเพลงสังสรรค์กันธรรมดานะครับ มีเสียงรบกวนก็ขออภัยด้วยนะครับ
มีว่ะโอ้ คือฟ้าลูกสูบอยู่เว้ย
คือเนี่ยเลย
แบบว่าอันนั้นนะแบบอันทั้งโตคือหัวสีดนั่น
<laughs> เสียงหมามาอีกแล้ว
เดี๋ยวใส่เข็มนี่คืออันนี้นี่
หน่อยๆนึงก็เล็กๆนะครับ แคมก็เล็กๆไม่ใหญ่นะครับ
ใส่แม่งกุดขาด
ก็ถอดหัวเทียนออกนะครับ เพื่อลดกำลังอัดของเครื่องยนต์นะครับ โอ้เสียงดังมากนะครับ
ให้กว้างดิ
แน่นนะครับแน่น แน่นมากครับ กุญแจน้ำมันจีล่ะ นะครับ ดำปีเลย ดำเลยนะครับหัวเทียน ก็มาถอด อันนี้อิหยังกับโมโหครับถอดเบิ้ง ถอดดูเพื่อดู mark นะครับดูตัวที ก็ ใช้ไขควงปากแบนนะครับหมุนออกนะครับ นะครับ เห็นไหมครับก็ไม่เห็นนะครับผมยังไม่ได้หันดูนะครับ ยังไม่ได้หมุนดูนะครับ ก็หมุนหาตัวทีนะครับ หมุนหาตัวที คือบ่เห็นจักเทื่อวะ
ควันแตกวะ
เอาค้อนเอา นั่นนี่ ไม่ออกนะ ไม่ออกไป นะครับก็ออกมาแล้ว เป็นแบบนี้นะครับ ก็คือกัน นะครับก็เปลี่ยนลูกปืนเรียบร้อยนะครับ ใส่กันเลย
เจ๋ว
ก็ใส่แหวน ใส่น็อต รัดลูกปืนไว้เหมือนเดิมนะครับ
กำ ควันไหล <laughs> ควันไหล
คนไรแบบ ทำเครื่องแล้ววัน
เว้น เว้นสองถี่นะ
กูอยากอยู่
ปัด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  เว้นอุ่นอยู่
ใส่ดัดตัวที แปะไฟสายมานะ มาดูตัวทีนะครับว่ามันตรงหรือเปล่านะครับ ดูตัวทีนะครับจะตรงไหม
มากับกัดกันมัน
อ่ะมันจะไม่ต้องแน่นมากนะครับ
แล้วก็ขายนะครับ
ไม่ต้องแน่นมากนะครับแต่กูใส่เต็มแฮงเลยนะครับ
แล้วก็ขาย แล้วควันแตก นี่ครับอูเถื่อน
นี่แหละครับอูเทือน ช่างจอนอูเทือนครับ เฮ็ดหยังก็เทือนไปเบิดครับ จักสิลูกส้นจักสิว่าวขดหรือว่าอิหยังบุก็บ่ฮู้
นี่แหละเมจิ
ครับบัก110i ผมจะเป็นจังได บัก110i ผมจะเป็นจังไดนะครับมาท่าเบิ่งครับ แล้วก็มาตั้งวาล์วนะครับ ตั้งวาล์ว ก็มาลองหมุนดูนะครับว่ามันจะ ชนกับลูกหรือเปล่า นะครับ ก็ไม่รู้เหมือนเดิมนะครับ <laughs> ก็ลองสตาร์ทดูนะครับ เราจะลองมาสตาร์ทดูนะครับ เสียงอะไรดังแก๊กๆก็ไม่รู้ จะพังหรือเปล่าวะ แยกๆ ใช่ไหม เออ ลืมเสียบหัวเทียน ใช่กู ก็เสียวๆเหมือนกันนะครับ เตรียมปิด เห็นเบิดวะ เตรียมปิดกุญแจนะครับ กาเลย โอ้มาถ่าย โอ้น้ำมันไหลนะครับไปถ่ายฟังคุณบัน ใส่ลูกยางกลับนะครับ
ใส่ก่อน
โอ้ย ว้าวดังเกินไอ้สัตว์
ส้นบ่วะ
เป็นไง หันมา หายดังแล้วครับ หายดังแล้ว หายดังแล้วนะครับทุกคน ควัน นี่ร้ายหนึ่งกูเบิ่นบ่เนี่ย
ตอนแหล
อย่าฝ่าวิทย์แหงเด้อ วิทย์ที่ใดจะวิทย์แหง เอออย่าวิทย์แหง
เดี๋ยว
อ้าวทำไมมันควันออกแต่ตอนแรกมันก็ออกนะ
น้ำมันเครื่องมันเปลี่ยน
ตอนแรกก็ออกนะครับควัน สรุปก็คือ วาล์วเงียบกว่าเดิมนะครับวาล์วเงียบกว่าที่แล้วนะครับ วาล์วเงียบกว่าเดิมนะครับ แล้วก็ควันยังเหมือนเดิมนะครับก็มีควันเหมือนเดิม แต่มีก็เสียงก็เงียบเสียงวาล์วก็เงียบกว่าตัวเก่านะครับ แต่ผมก็กลัวลูกจะชน กลัวลูกชนวาล์วอยู่นะครับ ก็ลองนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมก็จะมาลอง ให้ดูนะครับว่ามันจะวิ่งได้เท่าไหร่นะครับ จะ ความเร็วจะลดลงหรือจะเพิ่มขึ้นนะครับก็ค่อยมาดูกันครับ สำหรับช่องบินได้ไงก็ขอลาเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ ย่างออกมาก็ได้ ฟังเสียงก่อน อะไรเนี่ย เราจะมาลองดูนิดๆนะครับ ระยะทางสั้นๆว่ามันจะ ไม่จะขึ้นเร็วหรือเปล่านะครับ ไปดูกันครับ ช่องพี่แน่ก็ขอลาเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ